กราบสวัสดีท่านผู้เจริญ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เนื่องจากไม่มีพระจะรีวิว คราวนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว นี่หนึ่งลุ้น สองลุ้น เป็น double ลุ้น เป็นรุ่นสุขใจ 99 นะครับ เสมาสะดุ้งกลับรุ่นแรก หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ซีลเดิมนะครับ ใหม่แกะกล่องของจริง เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยครับ จะได้เนื้ออะไร อะไรเหลืองอ่อยมาเลย ดูพร้อมกันนะครับ ฟ้าบ ทองทิพย์ครับ 1551 ดับเบิลหาม ด้านหลังจะมีโค้ดเสือนะครับ เป็นรูปหน้าเสือ จะมีโค้ดสะดุ้งกลับรุ่นแรก 63 นี่นะครับ เป็นทองทิพย์ลงยาเขียว จีวร ลงยาจีวรส้ม พื้นเขียวนะครับ <coughs> มาดูกล่องต่อไปกันเลย จะได้เนื้อดีๆหรือเปล่า สองลุ้นจะได้เสียวไหมเนาะ แอนแอน แอนแอน เราลุ้นกันนะครับ อุ้ยฮ่า ทองทิพย์ลายธงชาติครับ โอ้ แม่ ลงสลึกจน เข้าคอหลวงพ่อหมด ดูโค้ดกันครับ756โอ้โหไม่เป็น567นี่ครับโค้ดหน้าเสือครับ มีดไขว้ ส่องกัน สักหน่อย ดุร้ายครับน่ากลัวมาก ไม่ชัด นี่นะครับ โค้ดหัวเสือ อาจจะส่องไม่ชัด โอ้ โค้ดเขาตอกบางครับ ส่อง ผ่านโทรศัพท์เลยมันก็เลยไม่ชัด ใครสนใจทักมาได้นะครับ เปิดสองเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงค์เฟซบุ๊กผมไว้ข้างล่างนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ